โห พี่รอมาสามล้านปีเพิ่งจะเสร็จภารกิจ ดูดิ โอ้โห อะไรอะ login และเล่นเกมไปได้สามล้านวัน รับ skin ถาวรสูงสุดระดับ ultimate คนอยากผมมาของจริงอะดูนะ ultimate แน่นอน รับประกันเลย ถ้าผมไม่ได้ ultimate นะ ผมจะยก ไอ ดี นี้ให้คนดู
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจเลยนะครับ นี่เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันราคาการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขาย แบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โห พี่รอมาสามล้านปี เพิ่งจะเสร็จภารกิจ ดูดิ โอ้โห อะไรอะคืออะไร login และเล่นเกมไปสามวันได้สามล้านวัน รับ skin ถาวรสูงสุดระดับ ultimate คนอยากผมมาของจริงอะดูนะ ultimate แน่นอน รับประกันเลย ถ้าผมไม่ได้ ultimate นะ ผมจะยก ไอ ดี นี้ให้คนดูอ๋อเป็นไงอ๋ออ้าว มันไม่ใช่ ultimate มันเป็น limited ถึง limited ก็เป็น limited ของแท้ ไม่ใช่ของปลอมแบบฮีโร่อีกอะโอ้อย่างคนอย่างพี่ไม่เคยได้เนาะดูไว้ดูไว้ดูไว้ดูดูเปิดให้ดู ดูนะ limited เป็นไงอ๋อของแท้ไม่โม้จริงหรือเปล่าวะ limited หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนโอ้เสือกไม่มีตัวด้วย แล้วเอามาทำไมเนี่ย อะไรอะอยู่ไหนอะเอาอันนี้มัน limited ไม่ใช่หรอแล้วเอาแล้วมันหายไปไหนอะเอ้าเดี๋ยวนะเอาแล้วเมื่อกี้ผมได้ skin อะไรอะเอ้าเดี๋ยว เฮ้ย เอาเฮ้ย มันไม่มีในนี้อะอะไรอะครับ คือแบบ skin ของอเลสเตอร์ที่มันเอสเขาเรียกว่า miracle อะไรนะที่มันใส่หมวกหมวกทหารอะเอาแล้วมันไม่มีในนี้อะเอ้าพระเจ้า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่แล้วอ่ะคือแบบถ้าผมเปิดได้อเลสเตอร์แล้วมันแบบทำไมมันไม่มี skin อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันบั๊กเหรอ ใช่ปะ แล้วทำไมในในในตัวมันไม่มี skin อะผมกดเข้าไปดูเมื่อกี้มันไม่มีอ่ะ อ้าวเฮ้ยแล้ว แล้วมันเอาแล้วมันมาได้ไงอ่ะ มันก็ต้องมีดิเนี่ย ใช่ตัวนี้ปะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย มันไม่มี บั๊กเหรอ